เดิมนะครับ ห้วยโมงนะครับ ยอข้างฝั่งเด้อ อ้าว ปลาอะไรเนาะบัดนี้เนาะ ตี 5:40 ยังไม่ 6 โมงแจ้งเต็มที่แล้วครับ ปลาอะไรเนาะ มาลุ้นกันสิครับ ปลาตัวโตหรือเบ็ดมันคันอ่อนกันแน่วะ เบ็ดคันอ่อนหรือว่าปลาตัวสีใหญ่ได้เนาะ เอามาดูกัน มาดูกัน มาดูกันสิ มาดูกันพี่น้อง ปลาหยังน้อนี่ โอ้ โอ้ ปลาเสื่อมครับ ปลาเสื่อม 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 อ๋อ ไซส์ก็โอเคนะครับ